มีใครที่กำลังรู้สึกว่าตอนนี้เป้าหมายของคุณทำไม่ได้สักทีบ้างหรือเปล่าคะ หรือคุณกำลังคิดว่าเป้าหมายที่คุณทำอยู่ตอนนี้ ใช่เป้าหมายที่คุณอยากได้จริงๆ หรือเป้าหมายที่คนอื่นบอกว่าดี วิธีสังเกตก็คือทำไมวันนี้คุณยังไม่มีความสุขกับสิ่งที่คุณทำ บางคนไม่มีความสุขกับงานที่เลือก บางคนไม่ได้รู้สึกว่าเป้าหมายนั้นเป็นเป้าหมายที่คุณอยากได้มันจริงๆ แต่ถ้าคุณไม่ได้เป้าหมายนั้น แปลว่าคุณเป็นคนล้มเหลว ความคิดเหล่านี้นะคะ ล้วนเป็นความคิดลบที่ทำให้คุณไม่ประสบความสำเร็จ ถ้าวันนี้นะคะ คุณชัดเจนกับตัวเอง และคุณอยากรู้จริงๆค่ะ ว่าในชีวิตนี้คุณต้องการอะไร สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือ คุณกลับมาสังเกตตัวเอง ครูตูนก็เป็นคนหนึ่งค่ะ ครูตูนอยากได้เป้าหมายที่ครูตูนต้องการ และครูตูนก็ทำอาชีพ หรือทำทุกอย่างเพื่อให้ได้เป้าหมายที่ครูตูนต้องการ แต่ครูตูนลืมไปค่ะ ว่าบางครั้งความสุขระหว่างทาง มันก็จะทำให้เป้าหมายของคุณตูนสำเร็จเร็วขึ้น อย่าปล่อยให้เป้าหมายของคุณเป็นแรงกดดันในชีวิต อย่าปล่อยให้เป้าหมายของคุณทำร้ายความสุขระหว่างทาง ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดเป็นกำลังใจให้ครูตูนด้วย เพื่อคุณจะได้ไม่พลาดเคล็ดลับดีๆ